สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คลิปกิจกรรมนะคะ ซึ่งตัวกิจกรรมเนี้ยเป็นในส่วนย่อยของกิจกรรมนิทรรศการกรรมบถบ่วงปัญญานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันจากเมื่อ part ที่แล้วที่พอเล่น event เป็นเนื้อเรื่องไปนะคะ ก็ เอ่อ เนี่ยค่ะ มันเปิดมาทั้งหมด <laughs> ทั้งหมดเลยคุณ เราสามารถเลือกไปเล่นอันใดอันหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่ากิจกรรมมันเยอะมากจริงๆ งั้นเดี๋ยวเราเล่นแบบ อ่า คุณทินารีไปก่อนไหมคุณ หรือว่าของไซโน่ดี จริงๆก็น่าสนใจหลายที่นะ โบราณคดีก็น่าสนใจนะ เออ เอา เอานี้ก่อนละกันคุณ เป็นทดลองเป็นสิ่งมีชีวิตไปก่อน อันนี้น่าสนใจเราอยากรู้เหมือนกันนะ มา อ้าว เอ๊ะ อ๋อ เป็นหก เอ้า แล้วเป็นอันสุดท้ายเลยเหรอ แต่ไม่เป็นไร เราทดลองเป็นสิ่งมีชีวิตก่อนนะคะ ซึ่งก่อนอื่นเดี๋ยวก็ทุกอันนะคุณต้องไปเริ่ม <laughs> เริ่ม quest ให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะแบ่งเป็นแต่ละ part part ไปละกันนะคะ แล้วก็ เออ แยกไว้มันจะได้หาดูได้ค่อนข้างสะดวกนิดนึง ก่อนอื่นก็ทดลองเป็นสิ่งมีชีวิตนะคุณ เดี๋ยวเราก็ไปยัง quest ก่อน เป็นคุณพาสจากคณะอมุตรา ยุ่งอยู่กับเรื่องบางอย่าง ซึ่ง quest อือหือ คือ quest เนี่ย ก็จะมี <laughs> มีเต็มไปหมดเลยคุณ เราตอนนี้เรากดนำทางไปที่แผน แผนเส้นทางสัญจร ซึ่งเดี๋ยวเรานำทางเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็มันจะมี quest เสริมมาอีกอันนึงคือเรื่องเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ซึ่งเป็นข้อมูลจากน้องโดริ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปเล่นละกัน เดี๋ยวเราไปเปิดอันพวกนี้ก่อนเนาะ เออ แต่ละคลิป เอ๊ะ อ้าว อยู่กันคนละที่เหรอคุณ แต่เราก็มาตรงนี้ท่อ นู่นนู่นเขาอยู่ตรงนี้แสดงว่าเป็นตรงที่คุณพี่ทีนารีนะคะ ไปจุดเทเอ่อเอ่อ <laughs> เอ้ย โอเค จุดนี้นะคะ เสร็จแล้วยังไงต่อ โอ้โห เปิด แล้วตรงนี้มีกี่คณะ มีสองคณะและมีคุณโดริอยู่ด้วย เพราะงั้น เออ มาคนนี้ก่อนคนแรกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะสรุปให้อีกทีว่าเขาพูดอะไรตอนท้ายนะคะ โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้เราคุยกับเขาเรียบร้อยแล้วก็คือ เอ่อ กิจกรรมของบูธนี้เป็นการให้เราทดลองเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งเขาก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นกิจกรรมเพื่อผ่อนคลายโดยเฉพาะ โอเค เรามาวันแรกเราจะได้เป็นวิเซล วิเชล อันนี้ยังไม่ปลดล็อกนะคุณ แสดงว่าแต่ละอันเดี๋ยวแบบว่ามีเวลาระยะเวลาทำการของเขานะคะ เช่นเดียวกับ quest เนื้อเรื่อง อันนี้คิดว่าปลดล็อก เห็นว่ามันปลดล็อกในอีกสองวัน แต่ว่า quest เนื้อเรื่องอ่ะเขาจะปลดล็อก เออ เออไม่ ไม่ไม่ไม่อะไรดี <laughs> quest เนื้อเรื่องจะปลดล็อกแบบว่าไม่ ไม่ไม่ใช่แบบอีกสองวันเนี้ยคือเหมือนกับว่าเนื้อเรื่องมันปลดก่อนนะแล้วค่อยมาปลดอันนี้นะคะก็น่าจะเพื่อป้องกันไม่ให้เออ งงในเนื้อเรื่อง อ่าจริงๆเรากำลังคิดว่าเดี๋ยวเราหา quest ที่มันอยู่บูธข้างๆกันเลยดีกว่าคุณ บูธข้างๆบูธข้างๆเขาชื่อบาฮาดอร์ บาฮาดอร์คือคนไหนอ่ะ อันนี้หรือเปล่าบาฮาเขาเป็นคณะฮาราวตานะคะเอาไม่ใช่คนละคนเป็นคนนี้สปัตตมัสเนาะสปัตตมัสน่าจะรูปแบบการตอบสนองต่อยาเป็นเรื่องของทัศนธาตุหรือเปล่าคุณเพราะงั้นไหน ก็คือคุณคนนี้โอเค คุณคนนี้ การที่ฉันต้องมานั่งหาอ๋อมันคืออันนี้งั้นเดี๋ยวเราเล่นในส่วนของสองคลิปเอ่อสองคลิปสองอันนี้ไปเลยพร้อมกันทีเดียวละกันนะคะโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วรอบรอบเดียวกันนะเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวอันนี้ตัดภาพไปนะคะว่าเดี๋ยวอธิบายในตอนท้ายเหมือนเดิม คือคณะเนี้ยเขาเป็นคณะเอ่อเรื่องเกี่ยวกับธาตุแต่ทีนี้มันเกิดปัญหาขึ้นด้วยที่ว่าคณะของเขาอ่ะไม่แน่ใจว่าเขาจะจัดกิจกรรมบูธอะไรดีเพื่อที่จะให้มันเกิดความปลอดภัยที่สุดเพราะว่าถ้าจะให้มาตั้งโต๊ะเล่นแร่แปรธาตุมันก็ดูน่าเบื่อเกินไปที่จะมันไม่สามารถเรียกคนเข้ามาในบูธของเขาได้อะเนาะทีนี้ก็เขาก็เลยแบบว่าเหมือนกับว่าจะมาใช้วิธีการผสมธาตุเพื่อที่จะทำให้เกิดความตื่นตาตื่นใจแต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะอันตรายเดี๋ยวเกิดทำนั่นทำนี่ระเบิดสุดท้ายก็เลยไปโคกับกิลนักผจญภัยแล้วก็ให้ไปทดสอบอ่าเกี่ยวกับ potion ที่เขา อ่าเอามาให้เนาะคะ โดยทดสอบภายใน dungeon ไป co กับกิลนักผจญภัยจนได้ dungeon มาทีนี้เขาก็เลยแต่คนนี้ก็เลยถูกส่งมาเฝ้าบูธคนเดียวในขณะที่เพื่อนไปอยู่ใน dungeon เรียบร้อยแล้วแล้วก็ใน dungeon ค่อนข้างวุ่นวายมากอะไรประมาณนี้โดยกิจกรรมก็จะให้เราจัดการศัตรูทั้งหมดภายในเวลาที่กำหนดอันนี้น่าจะเป็นตัวนักเดินทางเล่นเองหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ หรือว่าเราอาจจะใช้ตัวละครอื่นได้เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะคะเราจะมีการใช้ยาต้านความเสียหายซึ่งจะต้านทานเอฟเฟกต์เชิงลบได้มากสุดสองชนิดและในขณะเดียวกันก็จะมียาเสริมพลังที่จะรับ buff ได้มากสุดสองชนิด buff ที่แบบทำให้เราเก่งขึ้นอะไรประมาณนี้ก่อนอื่นไปเดี๋ยวเราไป กับคุณพาส เราไปเป็นวีเซลกันก่อนนะคุณสำหรับวันนี้นะคะไปวันนี้ไปเป็นวีเซลก่อนอันแรกแล้วเดี๋ยวค่อยไปทดลอง ในส่วน ที่เรียกว่าการตอบสนองต่อยาอันนี้ปลดล็อกเหมือนเดิมสองวันนะคะก็ถือว่าโอเคนะ ดู เราชอบรูปตรงนี้จังเลยอะ ไปค่ะ เราดูมาวีเซลนั้นต้องอได้รับคะแนนสูงสุดก็คือสามดาวนะคะ แล้วก็เราก็จะได้สิ่งคะแนนเรียกว่าความสนุกของ เอ่องานรื่นเริงนะคะ แล้วก็เป็นที่เหลือก็จะเป็นของเล็กๆน้อยๆอยู่แล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลย เราต้องได้คะแนนสามดาว โอเคไป เรา เฮ้อ ก็คุยที่คนนี้นี่หว่า ใช่ใช่เรามาลองเป็นสิ่งมีชีวิตครับ เชิญทางนี้ โอเคที่อันนี้น่ารักนะ แล้วปรับจังหวะคืออะไร ปรับจังหวะคืออะไรคะ แล้วเราก็มาต้องมาดูก่อนเหรอ ใช้การกระโดดในเวลาที่เหมาะสม เพื่อปรับฮะ ตำแหน่งเหรียญค่อนข้างสูงต้องใช้การกระโดดสูงก็คือ อ๋อ โอเค งั้นเราก็ไม่ต้องปรับจังหวะอะไรหรือเปล่ามะ ดูเหมือนว่า จะโอเคอยู่ โอเค เราก็เริ่มไปทดลองเลยละกัน เสร็จแล้วเขาก็เตรียมอุปกรณ์ อันนี้เมื่อกี้นี้ก็จะมีให้เรากระโดดในจังหวะที่ถูกต้อง ก็จะมีจังหวะแบบตรงนี้จะมีให้ดูว่า อันนี้กระโดดเตี้ยกดสเปซเนาะ แล้วก็อันนี้กระโดดสูงกด E โอเค เราต้อง กระโดดให้ได้จังหวะที่เหมาะ อันนี้มันก็เหมือนเล่นอันนี้ดิ เล่นอะไรนะ เล่นพินอะ อ้าว เอ้า อุ้ย เฮ้ย เรากดผิด <laughs> นี่นี่ ปัง โทษโทษ น้องวีเซลโกรธเลยเมื่อกี้ กดสลับกันน่ะ แล้วทำไมเอา space อุ้ย ทำไมเอา space มาไว้ อ๋อ space กดเตี้ยใช่ไหมคุณ ก็เลยไว้ข้างล่าง ตามคีย์บอร์ดไง <laughs> แล้วเราก็งงไง นึกว่าแบบมันสลับกัน อันนี้เรากดแบบคาซึฮะใช่ไหม อุ้ย กดผิด คอมโบร่วงเลยคุณ เราต้องได้กี่แต้มเนี่ย ตำตำ ตำหมดแล้ว อันนี้คือเรียบ อ่ะ กลับบ้านเต็มสองมือ เอาเรา ไปคะแนนการเรียนแบบได้สองร้อยหกสิบ อันนี้คือเรียบร้อยหรือยังอะคุณ เราเป็น <laughs> ตัวนี้ เดี๋ยวมีประสบการณ์ด้านการขโมยแบบโชคโชนอะไรเนี่ยฮะ กลายเป็นวีเซลมือขโมยเฉยเลย แล้วนี่คือเราได้ ได้ครบหมดเลยเหรอ ได้รับคะแนนสามดาว คือแบบกี่ดาวนะ อ๋อ ต้องได้สามดาว โอเค งั้นเราก็เก็บรางวัลไปก่อนเลยคุณ เอาไม่ใช่ ทีนี้มา ไปเดี๋ยวเราไปเข้าท้าทายอันนี้ยังไม่ได้ดูเลย dungeon อยู่ตรงไหน โอ้ dungeon อยู่นี่โอ้อยู่ไกลเหมือนกันแต่ว่า teleport ไปได้นะคะ เราอ้าวไม่มีใครมาคอยแนะนำแนะนำอะไรเลยเหรอ หมดไม่มี งั้น เดี๋ยวลองท้าทายดูก่อนเนาะ แล้วอ้าวแล้วเราไม่ได้ดูว่าเขาให้คะแนนเท่าไหร่วะคุณ <laughs> ทำไมไม่ดู อันนี้แบบในระดับยาก ถ้าเราระดับยากไปเลยก็จะเรียบร้อยใช่ไหมสำเร็จรูปแบบการตอบสนองต่อยาในระดับยากหนึ่งครั้ง โอเค งั้นเรา เราก็เลือกระดับยากไปเลยสิ <laughs> อันนี้คืออ่าถูกยึดครองโดยฮิริชูนะคะ แบบรูปแบบการตอบสนองต่อยาหนึ่ง ว้าว โอเค ไปแบบยาก <laughs> แล้วจะต้องเลือกตัวละครอะไร เรามีรายการที่ต้องปราบ เรายังขอขออนุญาต โอเค แล้วจริงๆ เออทีมเราก็น่าจะไหวอยู่นะคะ อันนี้คือ อ๋อ ให้เราเลือกว่ายาต้านความเสียหาย อืม เป็นเอฟเฟกต์เชิงลบ เพราะงั้นเราเลือกอันไหนดี ปล่อยคลื่นหินให้ ให้แต่ทำลายความเสียหายเราสร้างความเสียหายให้เรา อันนี้มันจะไอ้นี่เกินไปไหมอ่ะ เออ อันนี้ฟื้นฟูค่าพลังชีวิตเราว่ากำจัดได้ยากแน่เลยอ่ะคุณ แต่เขาแค่สำเร็จเฉยๆนี่ มีพลังชีวิตเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นเพิ่มศัตรูทั่วไป โอ้ แบบนี้ถ้าเอาเอาตัวแบบตัวที่ธาตุลมอ่ะ สามารถกระจายได้ก็น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะคุณ แล้วก็อันนี้ ปล่อยปล่อยคลื่นมา โอเค เอานี้ก็ได้ อันเนี้ยถ้าเทียบกันแล้วอ่ะ เราจะกำจัดได้ช้าลงไงคุณ แต่อันนี้คือจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นใช่ไหม ทีนี้แล้ว buff ของเรานะคะ ก็พลังโจมตีจะถ้าจำนวนศัตรูน้อยกว่าสองตัวจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น อันนี้กำลังหลัก อืม สร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีกหนึ่งครั้ง อันนี้ก็ดีนะ โอเค ปล่อยคลื่นกระแทกมา ทำให้ในบริเวณที่กำจัดศัตรูทั่วไปได้ ศัตรูทั่วไปหมายถึงไม่ใช่ศัตรูที่มีเครื่องหมายแบบนี้อะค่ะ อันนี้ไม่ใช่ ศัตรูทั่วไปคือตัวพวกนี้ แล้วก็อันนี้ละกันเกิดปาพายุดึงดูดศัตรูเข้ามา โอเค น่าจะ work อยู่นะ แล้วเรามาตั้งค่าทีม อืม งั้นถ้าศัตรูมาเยอะๆ จริงๆ เฮโซก็น่าจะยัง work อยู่นะคุณ แต่ปัญหาคือเราเอาน้องเหยาเหยากับนาฮิดาไปพร้อมกัน อันนี้ก็ใช้เป็นคนนี้ดีกว่า
収のつかない仕事じゃないといいが。
ใช้เป็นชิโนบุมาแทนนะคะ จะได้ช่วยกัน แล้วก็โทมะ เอาไปเป็นใส่โล่อยู่เรื่อยๆ ก็น่าจะ work อยู่บ้าง โอเค ทีนี้ก็ จริงๆมันสามารถใส่อาหารได้ไหมเฮ้ย กดมาขนาดนี้คือแสดงว่าใส่ได้คุณ เพราะงั้นถ้าใครไม่มั่นใจก็ใส่ไปเลย และในส่วนของเรานั้น ไหนอย่าง <laughs> อันที่ฉันตามหา อันไหนเนี่ย เอ่อ อันนี้ใส่นี้ไปเลยคุณ แล้วก็เริ่มเลยครับ เฮ้ย นี่ไง มันดูดเข้ามา นี่แน่ แล้วก็นี่ นี่ โอ้โห เราลืม เราลืมนาฮิดา นี่แน่ ใส่นาฮิดาไปด้วย อันนี้มาอีกรอบนึง โอ้โห เฮโซช่วยกันหน่อยได้ไหม อุ้ย เดี๋ยวรอเขากระโดดแป๊บนึง แล้วก็นี่เลยจ้า ทีนี้เราต้องกำจัดทั้งหมด สิบหก ตัวนะ เท่าที่เห็นอยู่ อุ้ย เสร็จแล้วก็อันนี้ครับ นาฮิดาเปิดบ้านให้หน่อย อีกรอบนึง เสร็จแล้วก็โทมะ โอ้โห อุ้ย นี่แน่ เสร็จแล้วโทมะขอโล่อีกรอบนึง นาฮิดา ไหวไหม มีโล่อยู่หนูน่าจะ โอ้โห โดนตบแล้ว <laughs> อันนี้หลบก่อน เสร็จแล้วก็คนนี้มาหน่อยนึงครับ โอ้โห เราไหวไหมเนี่ย เฮโซ เฮโซเราก็ค่อนข้างเต็มอยู่ประมาณนึงนะเนี่ย แต่คงไม่ได้เต็มมากขนาดที่ว่าจะกำจัดได้อย่างรวดเร็วไงคุณ นี่ครับ อุ้ย อันนี้มาก่อน เออ ชิโนบุคือแบบดูไม่ค่อยไหวแล้วคุณ เฮ้ย นี่มาก่อน ป้อง
これこそが知恵の伝道。
อีกรอบนึงได้ไหมนะฮิดา ชิโนบุคือเลือดลดไปเรื่อยๆ ก็เราไม่เติมเลยอะ ไหวไหมโทมะ อีกรอบนึง เฮ้ย ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ จริงๆก็ เพราะว่ามันเป็นระดับยากหรือเปล่านะ แต่ว่ายังไงก็ดูตรงแล้วกำจัดศัตรูทันแน่นอนคุณ <laughs> ถ้าตัวฮิวเรายังอยู่อะนะ
覚えたわよ。
นี่แน่
あなたに。
นายธิดาเขาก็ช่วยเยอะอยู่นะ ทีนี้ก็ อุ้ย มันไปดูดเข้ามา ไม่ดูดก็ไม่ดูดดี อุ้ย โทษ โทษ เอานี้มาก่อน เสร็จแล้วก็ ต้องกำจัดสิบสี่คน เพราะฉะนั้นนี่เลย แล้วก็นี่ครับ ด้วยความที่มีชิโนบุมาเขาก็เลยช็อตได้อย่างรวดเร็ว อุ้ย แต่คนนี้มันบินน่ะ นี่แน่ ชิโนบุช็อตให้หน่อย ตีหาง นาฮิดา เรียกบ้านให้หน่อย
知恵の伝道。
<laughs> ยังไงนะ ปัง โอ้โห ไม่ได้ เฮโซ นี่แน่ นี่แน่ อันติใช้ไว้หลบนะคุณจำไว้ <laughs> ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ใช้ไปสามนาที หนึ่งวินาทีนี่ยังไงเนี่ยฮะ สถิติใหม่สิยังไม่ได้เล่นเลย ไหนไหน ดูเวลาก่อน เฮ้ยคุณเราว่ายังเหลือได้เล่นได้อีกหนึ่งคณะคุณ หนึ่งคณะเอาเป็นแสวงหาความจริงแล้วกันคุณสามคณะนี้เดี๋ยวไปค่อยไปเล่นอีกคลิปหนึ่งไปค่ะ แสวงหาความจริง อุ๊ย มันเรียงกันก็ดีเหมือนกันนะ ดูเหมือนว่าบาฮาจากคณะหราทวาสนะนะกำลังยุ่งอยู่กับเรื่องบางอย่าง โอเค งั้นไป เราไปดูว่าเขายุ่งกับอะไร ทำไมคุณอยู่สูงจังอะ โอ้โห แล้วมาเปิดตรงนี้ คณะข้างๆคือคณะอะไรเนี่ย บาฮา โอเค เดี๋ยวเราคุยกับบาฮาก่อนแล้วเดี๋ยวสรุปให้ฟังนะคะ คณะนี้ก็คือเนื่องจากว่าหราทวาสเนี่ยนะเขาเกี่ยวข้องกับด้านภาษา เพราะงั้นเกมของประจำบูธเขาก็คือจะเป็นการที่เขาจะเล่าเรื่องราวหนึ่งให้ฟัง โดยที่เราจะตอบได้สามอย่างก็คือใช่ไม่ใช่หรือไม่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งเขาก็จะถามคำถามมาว่าแบบอะไรยังไงคือเป็นคำถามเกี่ยวกับเอ่อความเข้าใจในรายละเอียดของเรื่องราวเนาะ ซึ่งคำถามที่ถามไปอ่ะจะมีประเด็นสำคัญบางอย่างอยู่ ก็จะได้รับเบาะแสในคำถามใหม่ไปโดยปริยายก็เกี่ยวกับเรื่องภาษาจริงๆเนาะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเรื่องเกี่ยวกับการอ่าน เราว่าน่าจะ <laughs> น่าจะงงๆหน่อย แต่เขาก็คงไม่ไม่ถึงกับไว้เล่นได้ยากละมั้ง ทีนี้เราได้รับข้อมูลมากพอแล้วก็จะต้องเริ่มต้นตามหาความจริง หลังจากตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับความจริงได้อย่างถูกต้องทั้งหมดก็จะเป็นการสำเร็จในเรื่องราวนั้นๆ โอเคงั้นในเมื่อเราไม่รู้ว่าเขาต้องเล่นยังไงเพราะงั้น เข้ามาดูตรงนี้ก่อนคุณ ไปแสวงหาความจริงเรื่องที่หนึ่ง อันนี้ยังไม่ปลดล็อกเหมือนเดิมนะคะ เรื่องที่หนึ่ง อุ๊ย อันนี้ก็น่ารักดีนะ อันนี้ก็คือเรื่องแสวงหาความจริงเรื่องที่หนึ่งนะคะ เรายังทำการวิเคราะห์เรื่องราวไม่สมบูรณ์แน่นอน ก็เราเข้ามาอ่านก่อนนี่นะ ก็เรื่องราวจะเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ากลุ่มหนึ่งลาดตระเวนอยู่ในป่าวิทยาทางด้าน อ่า อัส อัสตี อตี <laughs> อัตตีและเบดิมนะคะ มีหน้าที่สำรวจสภาพแวดล้อมโดยรอบ แต่ขณะที่กำลังเดินทางก็พบเข้ากับสัตว์ร้ายและฝนที่กำลังตกลงมาราวกับฟ้ารั่วพื้นดินรอบด้านชื้นแฉะเป็นดินโคลนไม่สามารถเคลื่อนไหวต่อในขณะหนึ่งได้ อัสดีก็เลยฝากเบดิมไปส่งข่าวแจ้งเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอีกทีมที่อยู่ด้านหลังให้ระแวดระวังมากขึ้น ส่วนตัวเองก็หลบอยู่บนต้นไม้จนกระทั่งสัตว์ร้ายจากไป ผ่านไปพักหนึ่งเบดิมก็นำทีมเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ามาสมทบ จากนั้นก็ออกจากป่าฝนอย่างรวดเร็ว แต่มีเพียงเบดิมที่ตัวเปียกโชกไปทั้งตัวเท่านั้นคำถามคือเพราะเหตุใดกัน เออก็คือ ฝนที่ตกลงมาราวกับฟ้ารั่ว แต่อาร์ตีไปข้างนอกไม่ใช่หรอ <laughs> อาร์ตีเป็นคนไป อ๋ออาร์ตีเขาฝากเบดิมไปแจ้งข่าว ทีนี้ เออ ก็ ก็เบดิมเปียกโชกไปทั้งตัวคนเดียว ก็เบดิมไปแจ้งข่าวไง ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้แหละ เดี๋ยวไปดูก่อน โอเค น่าจะเป็นเรื่องราวงงๆมา เราขอฟังหน่อย ว่าไงลองเล่นกันไหมมา ลองลอง ได้เลยงั้นฟังเรื่องเล่านี้ให้ดีๆนะ โอเค ท้าทายอันที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนที่เราอ่านอยู่เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลย คือ คำถามกรุณาใช้การวิเคราะห์และถามคำถามเพื่อแสดงหาความจริงที่สมบูรณ์ของเรื่องราวนี้ ก็น่าจะอารมณ์เดียวกับน้องตอนที่เราเล่นน้องนาฮิดาคุณ แบบเดียวกันแหละ ทีนี้เวลาผ่านไปคืออัตเตียฝากเบดิมไปแจ้งข่าวแต่อัตเตียคือแบบว่า อ่าเขา สำรวจสภาพสองคนไปสำรวจสภาพแวดล้อมโดยรอบนะคะ แล้วก็เจอสัตว์ร้ายทั้งคู่เหมือนกัน แล้วก็เจอฝนตกที่ราวกับฟ้ารั่ว แต่ทำไมเบดิมตัวแห้งอ่ะ เพราะงั้นเริ่มวิเคราะห์กันนะคะ ไม่น่าจะยาก ก่อนอื่นก็ มีอ่านเรื่องราวให้เลือกแล้วก็เกี่ยวกับฝน โห เกี่ยวกับฝนก่อน อยากถามอะไร เราเออ มันสามารถข้ามพื้นที่พื้นดินโคลนไปได้โดยง่ายใช่ไหม อันนี้ได้ไหม ไม่ใช่แรงของมนุษย์ข้ามผืนดินโคลนไม่ได้ แล้วฝนตกหนักมากเลยหรือเปล่า ใช่ฝนตกหนักมาก แล้วทำไมเบดิไม่เปียกล่ะ แล้วย้อนกลับ อันนี้ฝนตกหนักมากแต่ไม่สามารถข้ามพื้นดินโคลนไปได้ ทีนี้เราเราไม่สามารถกดอันอื่นได้หรอ งั้นเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าได้พกอุปกรณ์กันฝนไปด้วยหรือเปล่า ใช่ มันสามารถป้องกันไม่ให้เสื้อผ้าของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเปียกฝน โอเค แล้วอาตีกับเบดิมมาอยู่ห่างจากทีมเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอีกทีมใช่ไหม ใช่ ระยะทางไกลจนไม่ได้ยินเสียงตะโกน เอา แล้วอ๋อแล้วไม่งั้นเขาก็จะส่งอาตีจะส่งเบดิมไปตามทำไมล่ะในเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ากลุ่มนี้มีถือครอง vision ไหม ไม่มีไม่ใช่ไม่มีคนถือครอง vision แล้วคนทั้งหมดออกลาดตระเวนมีแต่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าหรือเปล่า ไม่ใช่ อาตีกับเบดิมอันนี้เราปลดล็อก keyword แล้วนะคะแสดงว่าเกี่ยวกับเบดิม มา เบดิม เบดิมถูกจ้างมาใช่ไหม คำถามนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ <laughs> เอา <laughs> แล้วเบดิมเบดิมเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าหรือเปล่า เบดิมไม่ใช่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าแต่เป็นคู่หูที่ร่วมเดินทางไปกับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทีนี้ก็มีอัสตีคนเดียวที่เป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าใช่ไหมแล้วมีเป้าหมายแตกต่างจากเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าคนอื่นหรือเปล่าไม่ใช่ แล้วมีเจตนาร้ายไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วกดถามอันนี้ไม่เกี่ยวข้องโอเค โอเคแต่เบดิมมันไม่ใช่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเพราะงั้น เกี่ยวกับความสามารถของเบดิมล่ะ เบดิมมี vision ไหม อันนี้ ไม่มี แล้วมีกลไกพิเศษหรือเปล่าไม่มีอ้าว เบดิมบินได้ใช่ไหมอ๋อเบดิมเป็นนกหรือเปล่าคุณ <laughs> หรือเปล่า ใช่เบดิมบินได้เฮ้ยเบดิมเป็นนกแน่เลย เกี่ยวกับวิธีบินของเบดิม เบดิม เบดิมบินด้วยตัวคนเดียวใช่ไหมใช่เฮ้ยน้องเบดิมเป็นนก การบินคือความสามารถของเขาเองเลยใช่ไหม ใช่ อาติกับเบดิม เบดิมใช้ตัวช่วยไหม อันนี้น่าจะมันย้อนแย้งกันเนาะ แล้วเขาใช้เครื่องร่อนเวหาก็ไม่ใช่เพราะเขาบินได้ด้วยตัวเองไงทีนี้มาถามเกี่ยวกับตัวตน เบดิมเป็นสัตว์ใช่ไหม ใช่ <laughs> โอเค ทีนี้ตามหาความจริงกันเราว่าน่าจะได้แล้วเบดิม เดินทางผ่านดินโคลนไปส่งข่าวได้ยังไงใช่เขาชำนาญการบินไงเบดิมก็คือ เออเป็น duck bird ใช่ไหม แล้วเบดิมทำไมเบดิมถึงเปียกโชกไปทั้งตัวได้ล่ะ เพราะเบดิม ทำไมถึงเปียกโชกไปทั้งตัวเบดิมไม่ได้พกอุปกรณ์กันฝนไปด้วย เรื่องราวนี้สมบูรณ์แบบแล้วถูกต้องเลยเบดิมจะมีอุปกรณ์กันฝนได้ยังไงถ้าเขาเป็นนกมันแบบว่ามันรำเอ่อเรียกว่ารำคาญ <laughs> ยินดีด้วยคุณเหมือนจะเจอเคล็ดลับของเกมนี้แล้วอันนี้เรื่องเล่าต่อไปเออน่าจะมี แล้วเกี่ยวกับความจริงทั้งหมดของเรื่องเล่า เออถามอันไหนดี ความจริงทั้งหมดของเรื่องเล่า ความจริงของเรื่องนี้ก็คือเบดิมเป็นดัตเบิร์ดที่เป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ที่เจ้าหน้าที่อาสเตียสำหรับใช้ในการส่งข่าวไง หลังจากที่พบกับสัตว์ร้ายและไม่สามารถเดินทางต่อได้เพราะฝน อาสตีก็เลยส่งนกเบดิมให้บินกลับไปแจ้งข่าวแทน เพราะว่าต้องบินผ่านป่าในช่วงฝนตกหนักเบดิมก็เลยเปียกโชกไปทั้งตัวแต่อาสเตียเขามีอุปกรณ์กันฝน แล้วเรื่องเล่าต่อไป มันไม่มีแล้ว เพราะว่ามันยังไม่เปิด โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประกอบไปด้วยสาม สาม เออ อันนี้นะ สามคณะนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เก็บ เก็บก่อน อันนี้ก็ด้วยเหรอ ทำไมไม่เก็บเมื่อกี้ดิ <laughs> เก็บให้หมดเลย แล้วทีนี้เราจะมีเกี่ยวกับคณะชีวะนะคะ แล้วก็ เออ คณะนี้นะคะ กับอันนี้หราทวาส เดี๋ยวอีกที่เหลือก็ เดี๋ยวเราก็คงจะลงด้วยแต่ว่า เออ กระเถิบไปอีกนิดนึงนะคุณ กระเถิบเวลาไปนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นความสนุกของงานรื่นเริง อันนี้เราสามารถเชิญตัวละครฟารุซานซังได้ อุ๊ย แล้วก็มี เรามีจะได้รับธงของแต่ละคณะ การน้ำชาเราจะกลายเป็นอะคาเดเมียแล้วคุณ มีอะไรอีกข้างล่าง อุ๊ย นี่อะไรอะ ยาคลายเครียดรายเดือน เอามาทำไมเนี่ย เฮ้ย อันนี้เราชอบ อันนี้เปทีเฉยๆ <laughs> โอเค ตอนนี้ได้รับอันนี้แล้ว รับไปเลยค่ะคุณ อันนี้คือมันสะสมไปเรื่อยๆนะคุณ พอถึงตรงนี้ หนึ่งพันสองร้อย ก็จะได้รับฟารุซานซังมาหนึ่งคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ชื่นชอบกดไลค์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าก็เริ่มจากคณะข้างๆนี้ก่อนเลยคุณ ไหนๆเขาก็อยู่ด้วยกันแล้ว เออ คณะข้างๆเป็น คณะของเลล่าใช่ไหม ใช่เลยคุณ ราชาชวดิน <laughs> กระดานข้อความมาค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวกันแน่เลย โอเค แล้วไว้เจอกันครับ ชื่นชอบกดไลค์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ค่ะ สวัสดีครับ
渚の凛。